นะครับผมมาในบทเพลงไม่อยากพกเมีย
นะครับไม่รู้จะพกมาทำไมเนาะ ทั้งหมดแถวตรงอีกแล้วเดินกันมา
ครับผมโดยท่านบอยใหญ่อำเภอพนมดงรักนำทีมมานะฮะผม
ครับผม
นะครับมาในทีมสีเขียวเหนียวซับครับผม
แต่ไม่เหนียวพวงมาลัย ซื้อได้ตลอดเวลาสำหรับพวงมาลัยนะครับเป็นขวัญใจมหาชนสำหรับนักร้อง
อย่าลืมนะครับอำเภอพนมดงรักมาแล้วอำเภออื่นร่วมสนุกกันได้นะครับ
อ้าว พร้อมหรือยังพนมดงรักพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เอาเสียงดังๆ
พร้อมแล้วปรบมือต้อนรับพนมดงรั
แสดงว่าพร้อม เชิ
ก
ญ
ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไม่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียต้องขอเบียเมียต้องขอเบียเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทุนหัวไม่ลืมหัวต้องทานจะเมา ให้คานจะเมาให้คานก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม่ก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ ต้องนั่งเป็นใบน่ารำคาญ ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญยิ่งปวดใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนะเธอคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไหม งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ้ยหูไม่ได้ถึงอยู่ไปยิ่งเซ็งเมียบนยิ่งยิ่งเมียบนละยิ่งยิ่งละง่วงนอน ไม่อยากเอามา เอ้ยแม่คุณเอ้ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ ก็ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนั้นจะคอยสะกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่ งานนี้เลยไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยิ่งเซ็งเงียบเย็งเย็งเงียบบนละเย็งเย็งละง่วงนอน ขอบคุณครับ ขอบคุณแรงเชียร์จากดงรักครับผม
ไม่อยากเอาเมียมาแต่มีแต่เมียเท่านั้นที่มาวันนี้นะฮะ ปรบมือให้หน่อยเร็ว แม่อำเภอ พนมดงรักนะครับ